แต่คันนี้เบาะเสร็จแล้วไง นี่ไง VIP เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันหมุนได้ มันจะหมุนออกไปทางนี้ได้แต่ต้องต้องรอปรับขาก่อน ก็คือหมุนหมุนได้เลยหมุนหันหลังอะ สบายมากน้ำมันเฟืองท้าย มีชุดแต่งให้ด้วยด้วยเป็นชุดแต่งวาล์ว ทั้งคันเลย ลิ้นล่างให้เรียบร้อย คอนโซลเดิมนะ ดูเด็ ดูแลดีอยู่นะ
ไม่มีนี่เหรอ
เออทำเป็นเล่น
จะโดนอะไร
ดูแลดีอยู่นะ เหมือนเดิมนะ วิทยุแม่งก็หลงปนแล้วนะ เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเป็นวิทยุ Android เหมือนเดิม เพราะว่าไหนๆก็ติดทีวีเสร็จแล้วนี่ ใช่ป่ะวิทยุ Android กล้องถอย sync เข้าจอทีวี ก็น่าจะจบ ครบสูตรโรงเรียนซูเปอร์พีแล้วอ่ะ รถโคตรถูก จัดโคตรง่าย ขับโคตรดี และวันนี้ผมขอกราบเรียนทุกท่านนะครับ กดไลค์กด subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานซูเปอร์พีรถมือสองทุกท่านด้วยนะครับ
คำเตือนรายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่ยังไม่มียานพาหนะคู่ใจ มองหาให้หวานใจหลานสะใภ้หรือกิ๊กรถมือสองคุณภาพดีรีวิวไม่หมกเม็ดขอเชิญทางนี้นะครับอาจจะมีคำหยาบคำไทยที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปค่ะฟังแล้วระคายหูกระผมขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ทำอะไรครับพี่
เช็คไงรถทำสีเสร็จแล้ว เช็คว่ามันขาดอะไรบ้างใช่ป่ะเนี่ยตัวหนีบอะไรตัวเล็กๆน้อยๆพวกนี้หายไปเห็นป่ะเนี่ยอย่างเงี้ยก็ต้องไล่เช็คให้พี่โฟเขาใช่ป่ะว่าต้องทำอะไรบ้าง จุกจุกจิกจิกอะแต่คันนี้เบาะเสร็จแล้วไง นี่ไง VIP ยังจำได้กันอยู่เปล่าอันนี้ที่มันเป็นปีศูนย์เก้าแล้วมันเป็น VIP อะทำรถคันนึงโคตรนานเลยเนาะ
นานมาก
กว่าจะออกมาจากอู่สีอู่ซีเอามากว่าจะได้เป็นเบาะที่เราเคยถ่ายตอนนู้นมั้งที่ว่ารถไปถึงปุ๊บแล้วก็ถอดเลยจากโครงเลยอะแล้วเอาโครงไปอู่สีแล้วแล้วเบาะยกไปประมาณเนี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อจำได้แล้ว
เออเราก็จะทำประมาณนี้ทุกคันแหละทีวียังมาแล้วเลย เออมันก็ฟิล์มก็ติดแล้วนะเนี่ย ฟิล์มติดเสร็จแล้วอะไรแล้ว หลักๆเลยตอนแรกกลัวเว้ยเนี่ยพอทำสีเสร็จอะไรเสร็จแล้วมันขึ้นโค้ดเช็คมาเห็นปะเออแต่เช็คออกมาแล้วอะเนี่ย P ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์คล้ายๆลูกยางอะอยู่ในเนี้ยแล้วมันจะทำให้ไอ้ไป P หรือ ยู อาร์
อ๋อลวนเหรอ
ไป อาร์ยูเอ็น อะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่รวนเหมือนลูกยางมันไม่อยู่กับที่อ่ามันเคลื่อนลูกยางก็ไม่กี่บาท
อ๋อมันเคลื่อน
แล้วก็มีอีกรหัสหนึ่งที่มันจะขึ้นมาอันนี้ ห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์สี่ เป็นสวิตช์เบรกคือเหมือนเหยียบเบรกแล้วไฟเบรกไม่ขึ้น
อ่า
อ่าตอนแรกเราก็นึกว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรเกี่ยวกับเครื่องยนต์วะอ๋อไม่มีอะไรละไม่หนึ่งแสนแปดหมื่นกิโลเมตรแท้ๆผมถ้าหากยังจำกันได้นะครับคันนี้ก็ เข้ามาอยู่กับเราเกือบเกือบสองเดือนแล้วเนาะหมายถึงว่าเข้ามาที่ร้านนะซื้อเข้ามาประมาณสองเดือนแล้วตัวรถเนี่ยเป็นปีศูนย์เก้าแท้ๆนะครับผมยางไม่ต้องดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวส่งเปลี่ยนยางสี่เส้นเลยนะครับผมรวมถึงแต่ที่ไม่ต้องทำคืออะไรรู้ป่ะพอเราบอกศูนย์เก้าปุ๊บอะมันต้องไม่ใช่หน้านี้เว้ยหน้านี้มันคือหน้าพวกปีสองพันสิบสี่ขึ้นไปลูกค้าเขาแปลงหน้ามาให้เสร็จแล้วใครมองหาอยู่นะรับรองเลยว่าคุ้มมากขับภายนอกเนี่ยไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าเป็นปีศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์อะไรแบบนี้เพราะว่าเป็นทั้งเชนหน้าแล้วนะครับผมรวมถึงเบาะที่ทำเป็น VIP ให้แล้วเลยปรับไฟฟ้าได้หมดเลยนะมันหมุนได้ด้วย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันหมุนได้ มันจะหมุนออกไปทางนี้ได้แต่ต้องต้องรอปรับขาก่อนก็คือหมุนหมุนได้เลยหมุนหันหลังอะ
อ่า
สบายมากไม่เหลืออะไรให้ทำแล้วเลยนะเดี๋ยวของเหลวก็เดี๋ยวเป็นการเปลี่ยนให้นะครับผมทั้งน้ำมันเครื่องทั้งน้ำมันเกียร์แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายมีชุดแต่งให้ด้วยด้วยเป็นชุดแต่งวาล์ว ทั้งคันเลย ลิ้นล่างให้เรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวเราไปดูรอยอาร์คทั้งคันเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าส่งเก็บสีอะไรต่างๆแล้วเนี่ยเอาไปเก็บเพราะมีชนหนักไปเลยเปล่าไปไล่ชมกันเลยดีกว่าไป สวยเป๊ะ สวย ไม่มีการโดนอะไรเกิดขึ้นนะครับผมฝาอะไรต่างๆเดิมจากโรงงานนะครับไล่ดูได้เลยนะเนี่ยรอยมาร์กเดิมจากโรงงานฝาเดิมแน่นอนนะครับผมลักษณะแบบนี้นี่รอยกลมๆตรงนี้ยังอยู่ดีครบนะครับผมมาร์กกันอยู่ครบทุกอย่างสวยไม่ได้ชนหน้าแล้วเอาแบบทุนประกันมาเปลี่ยนหน้าอะไรแบบนี้นะนี่รถเดิมๆสวยๆใสๆจากโรงงานเห็นหัวน็อตแถวๆนี้ไหม เออนั่นแหละหัวน็อตฝั่งนั้นก็คือเป็น เป็นฝั่งอยู่ด้านหน้าๆเลยเห็นปะเนี่ยอันเนี้ย เออหัวน็อตตัวเนี้ยนั่นแหละเดิมๆเริ่มด้านใน อ่าเนี่ยสวยๆไม่มีการไขไม่มีการแก้งานอย่างแน่นอนนะครับผมไม่ใช่รถเอาแบบว่า โดนหน้าแล้วค่อยมาแก้งานเปลี่ยนกระจังอะไรอย่างนี้ไม่ใช่แน่นอนครับผมสำหรับคันนี้เครื่องรหัส เอ หนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่แรงม้านะครับผมแล้วจะบอกให้เลยว่าลูกค้าเพิ่ง maintenance เทอร์โบมาให้แบบเรียบร้อยเลยครับผม ประตูขวาคมๆจัดๆนะครับผมไม่มีการแก้งานใดๆขึ้นจากทางภายในเลยไม่เคยมีการซ่อมสีอะไรจากด้านในมาก่อนแน่นอนนะครับลักษณะนี้สวยๆใสๆรอยมาคมๆกลมๆแน่นอนตู้โอเคสวยงามไม่มีการไขใดเกิดขึ้นทั้งล่างและบนเลยนะครับผมตัวนี้ เหมือนเดิมเนาะอย่างนี้แปลว่าอะไรแปลว่าก็คือไม่มีการแก้สีจากด้านในแน่นอนนะครับผมไอ้เจ้าตัวสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆอยู่ครบหมดนะครับผมแล้วก็ ทุกอย่างสวยๆใสๆ ไม่มีการแก้งานใดๆเกิดขึ้นกระดูกงูต้องได้ดูนะครบทุกจุดแน่นอนนะครับผมสำหรับรถระดับใดก็แล้วแต่นะครับผม มันก็เคยเป็นรถที่แพงมากนะ Hyundai อ่ะแล้วตอนนี้แม่ง สี่แสนกลางแล้วอ่ะ Hyundai H วัน นะเว้ย รถครอบครัวนะที่ขึ้นแบบว่าได้สะใจมากๆอ่ะแล้วคันนี้นี่คือเป็น วี ไอ พี เลยนะครับผมใครที่มีแบบว่าคุณพ่อคุณแม่นะที่ต้องการเดินทางไกลแล้วแบบนั่งสบายๆเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกได้เลยนะแต่ก่อนขายกันแม่งไม่มีต่ำกว่าหกแสน หกแสนกว่าเลยนะเดี๋ยวนี้มิ่งสี่แสนกว่าบาทแล้วอะนี้มาให้ชมตัว Hyundai เลยนะที่แบบว่าสวยใสแน่นอนนะครับผมให้ดูทุกรายละเอียดกันเลยนะผมว่าไม่มีการแก้งานใดๆเกิดขึ้นนะครับผมรางประตูต่างๆนะ ไม่มีการตะแคงข้างชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับผมรถเดิมๆหมดเลยนะครับ สวยใสๆและเหมือนเดิมนะกระดูกงูบานไหนก็แล้วแต่นะครับผม อยู่เดิมครบหมดนะครับ จากโรงงานแน่นอนนะครับจุดตัดทุกอย่างคมๆนะ H1 ตัวนี้เป็น Elite นะครับผมแต่ว่าใส่ระบบใส่เบาะมาให้แบบว่าจุใจเลยนะครับผม Entertainment นี่ full เลยนะ ประตูบานหลังนี่ mark สวยๆ เป๊ะๆนะผมไม่มีการแก้งานใดๆนะครับผมรถสวยๆเลยใส่ทางด้านขวาไหลมาดูซ้ายหน่อยโอเค ไม่มีการแก้งานใดๆเกิดขึ้นนะครับผมรถสวยรถใสบาเดิมโรงงานแน่นอนนะครับผมรถประตู ไม่มีการไข mark อยู่ mark อยู่ด้านขวาเช่นเดียวกันไม่มีการไขใดๆ mark อยู่ครบหมดนะครับผมรถตู้ย้ำทุกครั้งนะอาจจะมีการแตะหลังมาบ้างอ่าแต่คันนี้โอเคเดิมๆนะครับผมไม่มีการแก้งานใดจากทางด้านหลังเลยรถสวยและใสแน่นอนครับประตูซ้ายเดิมจากโรงงานไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นนะครับผมสวยใสแน่นอนนะครับผมรถเนี่ยคัด body ให้แล้วทุกคันนะครับผมรถแบบนี้หรือไม่อะไรก็แล้วแต่แหละเราจะไม่มีการเล่นรถชนแน่นอนนะครับ Hyundai ไม่มีแผ่นเหล็กแผ่นเพจเป็นสติ๊กเกอร์เช่นกันนะอยู่ทางฝั่งซ้ายนะผมบอกเลขเครื่องเลขถังครบหมดกระดูกงูทางด้านซ้าย สวยเป๊ะเหมือนทางด้านขวานะครับผมไม่ต้องหาที่ไหนเลยนะ ที่แบบว่าจะให้ท่านชมได้แบบนี้นะผมทางเราซูพีรถมือสองจัดให้ ได้ในด้านนอกต้องได้ดูครบหมดเลยนะครับผมรถสวยแน่นอนนะครับผมกล้าโชว์ทุกจุดนะครับ รางทุกอย่างต้องได้ชมนะครับผมสวยใสเดิมเป๊ะนะครับรถต้องได้ชมแน่นอน สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทกับรถแบบนี้ หา segment นี้ในราคานี้เนี่ยแบรนด์อื่นให้ท่านไม่ได้แล้วนะครับผมแต่ว่าคันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับผมขายราคาเดียวกับคันที่ไม่ได้แต่ง วี ไอ พี เลยนะครับเบอร์เดิมเลยครับผมศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หก สาม เจ็ด เจ็ด กับทุกช่องทางนะครับผมที่ท่านเจอเราที่ซูเปอร์พีรถมือสองนะครับผมเข้าไปแล้วก็จัดการดูแลจะคุยจะอะไรก็ติดต่อสอบถามพวกเรามาได้เลยรวมถึงหน้าจอนะครับ add มาได้ถ้าอยากคุยด่วนๆเนี่ยจัดไปนะเต็มระบบโทรมาคุยนะครับจอขอรูปเพิ่มเติมขอ location มาชมรถได้ทั้งสิ้นผมตอบเองทุกข้อความครับเอาละรถสาม ห้า หก เจ็ด แปดคนเนาะ ถ้านั่งนั่งสบายๆก็นั่งหก คล้ายๆพวกเอาหาเวลไฟเลยนะครับผมเอาแบบนั่งสบายๆนะ ก็ว่าอยู่ไอ้ห่ากูไปลองมันก็ไม่มีอะไรอัตราลงอัตราการเร่งเพราะว่าที่มันกลัวเพราะกลัวอะไรรู้เปล่ากลัวเรื่องเทอร์โบไง
อ๋อมันเป็นเครื่อง เอ หนึ่ง ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็เออแม่งเป็นเกี่ยวกับเทอร์โบหรือเปล่าวะขับดูไม่เป็นไรนี่หว่ามันไม่มีอืดไม่มีอะไรมีอะไรอืดอยู่เลย ใช่ป่ะ
อ่า
มันก็ไม่ได้มีอะไรอืดก็เลยงงมันเป็นห่าอะไรวะอ๋อ เป็นแค่จุดเล็กๆน้อยๆของมันเองเท่านั้นโอ้ที่ทำช่วงล่างแล้วเนี่ยรับรองเลยพี่โฟก็น่าจะลุยมาให้เสร็จหมดแล้ว ช่วงช่วงล่างเสร็จหมดแล้วเราลอง test กันดูเนาะว่าอะไรยังไงนะครับผมใครที่มองหาอยู่ก็อาจถึงตอนนี้แล้วเนาะราคาไม่ได้เปิดเลยใช่ป่ะเอาไปแค่นี้พอสี่แสนหกหมื่นเก้าพันบาทพอใช่ใช่เดี๋ยวจัดไฟแนนซ์ได้นะเบาะมันอยู่แล้วล่ะเนาะมันมีรอยขีดข่วนอะไรทั่วไปแต่ตอนเนี้ยคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเพราะว่าผมเปลี่ยนหนังให้ทั้งหมดเลยรวมถึงตัวที่มึงนั่งอยู่ด้วยใหม่กิ๊กเลยดูดิ เปลี่ยนให้หมดเลยเห็นบิลแล้วก็หนาวอยู่อะ เออแต่มันก็ต้องทำอะนะมันก็เป็นการบูรณะรถขึ้นไปนะทั้งสีเนี่ยตอนนี้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มหมดละขาดแค่ของจุกจิกจริงๆอย่างที่บอกไปก็คือแหวนในนี้ตรงๆว่ามันก็อาจจะเสื่อมสภาพที่เราหรือว่าชำรุดที่เราก็ได้เพราะว่าเราถอดล้างแบบถอดทั้งคันจริงๆอะเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดการดูแลให้คอนโซลเดิมนะดูเด็
อืม
ดูแลดีอยู่นะ
ไม่มีเลยนี่นะ
เออทำเป็นเล่น
ที่ลงละลาย
ดูแลดีอยู่นะเหมือนเดิมเนาะ วิทยุแม่งก็หลงปงนะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป็นวิทยุ
เปลี่ยนรอย
Android เหมือนเดิมเพราะว่าไหนๆก็ติดทีวีเสร็จแล้วนี่ใช่ป่ะวิทยุ Android กล้องถอยซิงเข้าจอทีวีก็น่าจะจบ ครบสูตรโรงเรียนซูเปอร์พีละอ่ะครบสูตรโรงเรียนซูเปอร์พีไป
กล้อง กล้องถอยจอยดอย
เออใส่ไปให้ครบนะครับผมเอาให้ครบสูตรจริงๆต้องมีอะไรอีกหรือเปล่า
อ่า
ไหนๆยังไม่ได้เปลี่ยนยางนะเอาล้อด้วยก็ได้
เปลี่ยนล้อด้วย
อ่ามาเลือกเอาเองเลยดีกว่านะใครเกิดจะชอบ ที อี ชอบอะไรขึ้นมาก็เรามาปรึกษากันแล้วกันเนาะเพราะที่เราเคยเห็นน่ะบางคนเขาแต่ง Hyundai สีดำเนี่ยใส่ล้อสีดำมันก็สวยดีนะ อ่าก็แล้วแต่ชอบเดี๋ยวมาคุยกันได้พวกนี้เดี๋ยวเราจัดการ ตามหาให้ได้นะผมไม่ต้องไปแต่งเองก็ได้เนาะแต่ว่าส่วนควบที่เป็นส่วนควบเล็กๆน้อยๆที่มันต้องทำให้อยู่แล้วอะพวกกระจุกกระจิกของเหลวอย่างเงี้ยอันนั้นออกไปต้องเต็มหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแน่นอนทุกท่านดีมากเนียนมากนะครับเดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันหน่อยครั้งนี้ไม่รู้เป็นห่าเลยลูกลอยบีบีลูกลอยเราก็ไอ้นั่นนะ
เออนะมีปัญหาลูกลอยเยอะมาก
เออเมื่อวานปล่อยพี่หลุยไปแล้วว่ะลูกลอยอีกไอ้บ้าบอที่หายเลยแม่ง
ลอยอ่ะ รถพอไปดูตัวไหนแล้วมันสวยมากเลยนะ
อ้าวสีดำมันอย่างนี้อยู่แล้วเว้ยสีดำเวลาอยู่กลางแดดอะแล้วมันจะแบบเด่นปึ๊บขึ้นมาเลยแล้วอู่เนี้ยพี่ชอบเขา ทำสีดำสวยสวยจริงสวยจริงอู่นี้ทำสวยเนี่ยเหมือนสั่งงานไม่เยอะนะเนี่ยก็ใช้หนึ่งหนึ่งสองเรื่องโค้ดที่เราคุยกันนะสามสี่ห้าหกเจ็ด
เหรอ ใช่
สักเจ็ดอย่างศูนย์แปดหนึ่งครับหกหนึ่งเก้า
หกหนึ่งเก้า
หกสามเจ็ดเจ็ดนั้นก็บอกเบอร์ที่ปั๊มแล้วบอกเบอร์เราไปด้วยแล้วกันเออใครต้องการก็นั่นนะเบอร์เดิมเลยนะครับผมกระสับช่องทางโซพีรถมือสองถูกใจก็ต้องจัดนะโทรมาได้เลยนะครับผมหรือไปช่องทางไหนก็ติดต่อเรามาได้ทางนั้นเลยรวมถึงกดไลค์กด subscribe กดแชร์เนาะสั่นกระดิ่งปักธงแชร์อะไรเนี่ยจัดการให้เรียบร้อยนะครับผมเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานซูพีทุกท่านด้วยไหนล่ะเทอร์โบไหนล่ะเทอร์โบที่ไหนล่ะ
ไม่
เออไม่มี
ไม่เห็นมีปัญหา
ไม่มีปัญหาก็ตอนแรกก็ตกใจไงเพราะว่าไฟเครื่องมันโชว์งงเลยเหมือนกันตอนแรกอะว่าไอ้ห่าเอ้ยเอาอีกแล้ว ที่ไหนได้ไม่ไม่มีเลยเลยเหมือนเดิมเนาะให้น้าแมวถ่ายให้รอบคัน ก่อนจากกันก็ไปดูรอบๆคันกันว่าสวยใสขนาดไหนแต่คันนี้บอกแล้วนะว่าเสร็จหมดแล้วจริงๆนะเอางี้ดีกว่ายกเว้นของกระจุกกระจิกอะคือติดต่อมาแล้วมาก่อนที่คุณจะมาดูรถเนี่ยผมรับรองว่ามันสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ละเดี๋ยวมาเจอกันครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.